หาที่ปลูกต้นไม้ กับที่อยู่ใหม่ใจไหลแน่ และมาดูชีวิตต้นไม้สายป่าน มันสั้นนัก สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในเพลย์ลิสต์นี้ครับ ไอเดียเว้นไม้ในสวนยาง ได้ต้นไม้มาครับ กับการหาที่อยู่ใหม่ให้ กับคนที่มีพื้นที่น้อย และมาดูครับ ต้นไม้สายป่านสั้นเป็นยังไง ใช่แล้วครับนะ ไปได้ต้นไม้มาครับนะ ซึ่งมีหน่วยงานนะครับ ของทาง อะไรทางกรมป่าไม้วะนะเอามาตั้งเอาไว้นะครับนะ ตั้งไว้ที่บริเวณบ้านนะแถวเพื่อนบ้านนะครับ ทีนี้ก็ บอกให้มีใครไปเอานะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครไปเอานะครับ จนเนี่ยอย่างที่พี่น้องเห็นครับ นะต้นไม้นี่เหี่ยวเฉากันไปเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับมันเป็นลักษณะของ นะมันโครงการเนี้ยนะมันเป็นโครงการที่ไม่รู้แอบแฝงอะไรหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะใครรู้นะ คือมันเหมือนกับ มันมี โครงการนโยบายนะครับในการนำเมล็ดกล้าไม้นะครับจากในป่า มาเพาะนะครับนะมาเพาะซึ่งมันจะมีหน่วยงานหนึ่งนะ <laughs> ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ แต่เขาอ่ะ มันได้ก็เรียกว่าได้เป็นงบอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้นะครับ ทีนี้ก็พอต้นไม้เติบโตขึ้นก็เนี่ยครับ ก็ ต้องไปแจกจ่ายนะครับ ซึ่งพอมาแถวบ้านผมนะอย่างที่บอกครับนะแถวบ้านผม <laughs> ก็ในละแวกนี้ก็มี นะ มีผมอยู่คนเดียวครับที่ ปลูกต้นไม้ในสวนยางนะครับ แต่อื่นนะเขาปลูก ก็ตามสวนปาล์มนะครับนะก็ไม่ค่อยมีใครจะปลูกนะสวนปาล์มนะอย่างที่รู้กับสวนปาล์ม นะต้องเตียนโล่งเลยนะครับ ทีนี้สวนยางเดี๋ยวนี้เขาไม่มีใครปลูกอีกนะ ก็ไม่รู้นะเขามาตั้งไว้นะเหี่ยวเฉานะ เรียบร้อยครับนะ ว่า ก็เรียกผมให้ไปดูผมก็ได้ไปเอามานะ สัก10ต้นได้ไหมนะถุงนึงนะทำเป็นถุงเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้ครับมาดูครับต้นอะไร เห็นแวบแรก ผมคิดว่าต้นหลุมปอ <laughs> ไม่ใช่นะครับนะดูคล้ายๆแต่ไม่ใช่นะครับ แต่ดูตรงใบเนี่ย นะเหมือนต้นกล้าหลุมปอนะครับ เพราะว่าใบมัน แต่ต้นกล้าหลุมปอไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ผิวต้น หรือว่านะใบนะดูคล้ายๆแต่ หลุมพออ่ะ ตอนที่เขาเป็นต้นกล้าเล็กๆอย่างนี้ครับ เขาจะแตกใบนะแตกใบขึ้นสองฝั่งอย่างเนี้ย นะแตกใบขึ้นสองฝั่งเนี้ย จะไม่เป็นกิ่งเป็นก้านอย่างนี้นะ แปลกหลวงพ่อนะ แตกใบขึ้นไปนะครับแตกใบขึ้นไป แต่เนี่ย ต้น มะค่านะครับนะ มะค่า เดี๋ยวฉัดกับหาที่ปลูกก่อนโอ้ยของผมเองก็ นะมันอยู่เต็มหมดแล้วครับนะไม่รู้จะปลูกยังไงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว นี่ อันนี้ต้นอะไรปะยุงหรือเปล่า นะต้นกล้าต้นปะยุงไหม น่าจะใช่นะผมว่านะ เนี่ยครับ หลายต้นก็ตายไปนะเนื่องจากถูกแดดแผดเผานะครับเอามาตั้งไว้ครับอย่างที่บอก นะหน่วยงานนะป่ามาตั้งเอาไว้ แล้วทีนี้ก็ไม่เห็นมีใคร ค่อยเมานะไม่เห็นมีใครเมา
นี่แหละครับต้นไม้สายป่านมันสั้นนัก อย่างที่ผมบอกครับมันมีหน่วยงานนะครับหน่วยงานหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับ เพาะเมล็ดต้นไม้ครับ เมล็ดต้นไม้นะเวลาเราเพาะเนี่ยก็แทบจะไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ แค่ใช้ที่บังแดดนะฮะแล้วก็รดน้ำ สารอาหารต่างๆมันอยู่ในเมล็ดของมันแล้วนะครับ ทีนี้พอมันโตขึ้นก็นำไปแจกจ่ายนะครับนะ ถ้านำไปที่เขาต้องการ นะมันก็เป็นประโยชน์เยอะครับ แต่ถ้าไม่แล้วก็
ไม้ดีนะไม้ดี <laughs> แต่ต้องหาที่ปลูกนะครับ เนี่ยครับ แต่บ้านผมนะ ก็อย่างเนี้ยครับ ก็ อย่างที่บอกครับเป็นสวนปาล์มสวนอะไรนะครับ ทีนี้เขาก็ไม่นิยมปลูกกันนะต้นไม้ในสวนยางในแปลงยางนะ ก็มีผมนะที่ คอยเก็บไม้ในป่าบ้างอะไรบ้างมาปลูกนะ แล้วคนที่ ทางหน่วยงานเอาไม้มากองไว้ <laughs> เขาก็คงจะเห็นสวนยางผมรกรกรกนะรกกว่าคนอื่นนะ <laughs> เขาก็เลย มาบอกให้ผมเนี่ย ไปเอามาปลูกนะครับ ไอ้ส่วนผมเนี่ยฮะก็อยากจะปลูกอยู่เลยครับนะ แต่เรามัน ยังไงครับ เนื้อที่มันน้อยนะครับ เนื้อที่น้อยก็คงต้อง แซมแซมนะฮะแซมแซมไปนะครับ แซมแซมไปในบริเวณที่ อาจจะต้องใช้ เอาต้นไม้อย่างอื่นนะที่ออกไปก่อนเพราะอันเนี้ยเป็นไม้ดีนะ มะค่า <laughs> แล้วก็ประยุงนะไม่รู้จะรอดไม่รอดนะเดี๋ยวว่าต้องลองปลูกดูครับ ว่าจะจัดที่ริมแดนนะ แต่กวางนี้ ดูเหมือนว่า เป็นไงครับเต็มไปหมดแล้วโอ้ยนะครับนะ <laughs> มี ไม่รู้ต้นอะไรต้นหมากต้นเตรียมนะแล้วก็นี่จำปาทองนะครับนี่ริมแดนเนี่ยนี่ สวนปาล์มดูสวนปาล์มซะก่อนครับโล่งเลยครับสวนปาล์มนี่เป็นไงครับ และอย่างนี้นะ
ต้นไม้อื่นจะลงไปได้ไง <laughs> ก็เป็นธรรมดานะสวนปาล์มนะก็ คืออย่างน้อยก็ต้องรถต้องวิ่ง เข้าไปบรรทุก นะบรรทุก ลายปาล์มตะลายปาล์มนะ คือก็ต้องทำให้มันโล่งเตียนนะ <laughs> ไม่ว่ากันในนี้นะ ทีนี้ส่วนใหญ่แต่บ้านผมเนี่ยก็เป็นสวนปาล์มซะเยอะแล้วนะครับ ต้นไม้ก็เลยเหลืออยู่นะเหี่ยวเฉาหมดนะครับ ส่วน ถ้าเป็นริมแดนนะครับพี่น้องครับก็ต้องดูดีๆครับนะ ถ้ามันมีต้นไม้เยอะเกินไปแล้วอยู่ประชิดริมแดนนะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่อีกนะเดี๋ยว มีปัญหากับเพื่อนบ้านอีกโว้ยนะก็ต้องระวังนะริมแดนเนี่ยนะ <laughs> เอ๊ะ ทีนี้ผมนะก็ต้องหา ร่องยาง <laughs> ดูซิว่าตรงไหนจะทรงจะแซมได้บ้าง แต่ว่ามันก็มีนะอยู่อีกลักษณะหนึ่งครับ ที่ต้นยางมันขลาดแล้วนะมันไม่ขึ้นแล้วนะครับ ต้นยางอ่ะ ทีนี้เราก็ไปเอาต้นไม้อย่างอื่นนะมาแซมลงไปแทนนะครับ นี่อย่างต้นนี้ครับ นะต้นยางมันขลาดนะครับมันไล่ไม่ทันเพื่อนแล้วแน่นอนนะครับ <laughs> นะแต่ผมก็นะไปเอาต้นอะไรครับต้นจวงนะครับนะต้นจวง มาแซมไว้เลยครับนะมาแซมไปเลยเนี่ยนี่ กำลังจะโตไล่ต้นยางเนี่ย จะตันอยู่แล้ว <laughs> นะต้นจวงนี่โตเร็วครับนะ ต้นจวงเนี่ยโตเร็วแล้วก็เป็นไม้ที่สามารถปลูกในร่มได้สบายเลยนะครับ ต้นจวงกับต้นจวง ซึ่งเวลาเราปลูกต้นไม้นะครับ สำคัญก็ต้องเว้นระยะครับระยะ ไม่ใช่ว่าไปปลูกไปจุกไว้นะมันก็ไม่ได้อีกนะ ต้องมีระยะต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันก็มีต้นไม้ที่ผมไปหามาเองบ้างไป แล้วก็เป็นไม้ดั้งเดิมนะครับนะ ก็เว้นอยู่เป็นระยะเนี่ยเป็นร่องนี้เป็นไงครับนะ ร่องนี้ก็มีต้นสัก <laughs> นะครับ ตรงนี้ต้นหนึ่ง ตัดไปอีกประมาณ 3-4 เมตร ก็ต้นหนึ่งนะครับนะ แถวนี้ก็มีต้นสัก อยู่ สัก4ต้นนะ4ต้น <laughs> เรียบร้อยนะ คือต้องเว้นแล้วครับนะพอมาอีกแถวหนึ่งเนี่ย อีกแถวเนี่ย ต้องไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่าเราต้องเว้นระยะ นะครับ ระหว่างแถวด้วยนะครับนะ แถวเนี้ยในระหว่างแถวเนี้ยปลูกต้นไม้แล้ว ระหว่างแถวเนี้ยต้องเว้นอีกนะครับ แล้วตัดไปก็มีพวกจำปาทองนะครับ <laughs> จำปาทองแล้วก็ ฝั่งทางโน้นก็มีต้นไม้ที่ผมไปนำมานะ เป็นต้นไม้สมุนไพรอะไรบ้างนะครับ คือสมุนไพรบางอย่างต้นมันก็โตนะครับนะ ในที่สุดผมก็ได้หนึ่งในพื้นที่ที่น่าจะแซมได้ครับคือต้นยางที่ขาด
แต่ถ้าสมมุติว่า ต้นนี้ ต้นยางขาดนะครับ แล้วตัดไปอีก3 เมตร ต้นยางก็ขาดอีกหรือว่ามันตายนะ ก็ถ้าเป็นไม้ใหญ่อย่างพวกนี้ครับนะก็คงจะลงต่อเนื่องกันไม่ได้นะครับนะ <laughs> เพราะว่าไงครับต้นไม้พวกนี้ต้องเว้นระยะให้ห่างสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ใหญ่
แต่สำหรับต้นยางที่ขาดในสวนนี้นะครับนะ ก็มีอยู่หลายจุดนะครับก็คงจะได้หาที่แซมๆไปแล้วครับนะต้นไม้สายป่าน
Oh no. ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ แล้วก็สวัสดีครับ